สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวเหนียวมูนค่ะ เห็นไหมคะ เม็ดใสๆสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะนี่ก็เดี๋ยวจะล้างข้าวเหนียวก่อนนะคะ คือล้างให้สะอาดที่สุดล้างหลายๆน้ำเลย พอเนี่ยค่ะล้างให้สะอาดแล้วเราจะเก็บได้ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ถ้ามูนเนี่ยจะได้สองวันเลย ถ้าเราทำสะอาดนะคะ ใช้ข้าวเหนียวใหม่เนาะใช้ข้าวเหนียวใหม่ โอเค เดี๋ยวจะล้างให้สะอาดก่อน ค่ะแล้วนี่ก็เป็นสารส้ม เดี๋ยวจะถูกับสารส้มหน่อย เม็ดจะได้สวย
เดี๋ยวไหม
แล้วก็ล้างซาวน้ำใส่ส้มสารส้มนะคะ ออกให้หมดให้สะอาดแล้วก็เนี่ยแช่ไว้นะคะข้ามให้นุ่มนะคะ ใช้เวลาก็ประมาณหกชั่วโมงนะที่แหม่มแช่หกชั่วโมงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะล้างน้ำให้สะอาดอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปนึ่งค่ะ อย่าแกล้งแม่เอามา แม่จะนึ่งข้าวเหนียวเอามาโนอา
ทีนี้เราต้องไปส่ง
โนอาเอามา
อ๋อแกเฮ้ย
เดี๋ยวแม่ไปนึ่งข้าวเหนียวก่อน
ยายนอนแล้วนะ
โนอาดูมันโนอาเอามา มานี่จะได้นึ่งไหมเนี่ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปนึ่งนะคะ ก็ใช้เวลานะคะประมาณสี่สิบนาทีค่ะ แล้วก็ทำรูตรงกลางแบบนี้ด้วยนะคะไอน้ำจะได้ขึ้นมาค่ะอ่าอันนี้ก็จะใช้กะทิสดเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวไอ้นี่นะ
หัวกะทิสด
เดี๋ยวไอ้ไอ้เดี๋ยวไอ้ไอ้นั่นเหมือนกันไอ้
แล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ประมาณสามขีด
ไอ้นั่นเหมือนกันไอ้
แล้วก็เดี๋ยวจะตัดเกลือนิดหน่อย
ถ้าไม่เก่งเลยเดี๋ยวไม่ส่งเลยโอ้โหแล้ว
ไปดูไปดูควายด้วยดูจิ้งจกไปจับจิ้งจกกัน
คนให้ละลายก่อน
จับ
ค่ะแล้วก็เทข้าวเหนียวลงไปแล้วเดี๋ยว
เอาไปเทจะได้เข้า เทเดี๋ยวเดี๋ยวหมดนะ เอาเอาเอา พอก่อน
จะทำสองที
คนคนอันนี้คนอันนี้คนได้ไม่เป็นไรอันนี้คนเลย
เดี๋ยว จะเอาสาวๆก่อนเดี๋ยวใส่ใบ
เอาใส่ไปเลยใส่ใส่ไปเลยใส่
จะใส่ใบเตยด้วย ไม่อยากเอาทัพพีเดี๋ยวมันจะหัก ไม่อยากให้เม็ดข้าวมันหัก
ไม่ต้องใส่ชุดละพอ เดี๋ยวแฉะเดี๋ยว ปกติพอแล้ว ที่เหลือเยอะไปหน่อย
ใครต้องใส่อะไรไป
หนูก็ยังว่าอยู่นะพี่น้อย
อยู่บนบ้านมีเปล่า
เออเดี๋ยวขึ้นไปดูเพราะว่าเอาของให้ยาขึ้นไปบ้านน้องได้
แล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝา ปิดฝาไว้ให้แน่นเลย จะได้หอมๆ เห็นไหมเอข้าวเหนียวเม็ดใสดีจังเลย
พี่น้อยมีดอีกสองเล่มยังไม่เจอพี่น้อย น้อย มีดอีกสองเล่มเจอยังพี่น้อย
โอเค
น้อย
นี่ค่ะ เม็ดสวยดีจังเลยเห็นไหม
มีดเล่มเดียว
นี่จะใช้มือแบบนี้เพราะว่าถ้าใช้ ทัพพีอะไรเดี๋ยวกลัวเม็ดจะหัก แล้วก็เราจะปิดฝาให้แน่นนะคะ ทิ้งไว้สักห้านาทีให้เขาดูด ค่ะ แล้วรอบสองนะคะ เราก็จะใส่น้ำกะทิสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มูนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมค่ะ ทำสองครั้งนะคะ จะได้หอมค่ะ เม็ดสวยเนี่ยค่ะ เห็นไหม ใสดีจังเลย สวย เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะก็ ถ้าเก็บแบบไม่แช่ตู้เย็นอันนี้จะได้ สองวันนะคะ เพราะว่าเราล้างสะอาดนะคะ ถ้าเราทำไม่สะอาดเนี่ยจะเก็บได้ไม่นานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวเหนียวมูนหอมๆค่ะ ก็ถ้าสมมุติว่าเราได้มะม่วงมาที่หวานมากเนี่ยนะคะ บางบ้านแถวบ้านแบบเนี้ยเขาจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ใช้กะทิสดๆเลยนะคะ แล้วก็เวลากินก็กินกับมะม่วงหวานๆก็จะอร่อยมากเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ความหวานแล้วแต่ชอบเนาะ โอเค นี่แหม่มก็เตรียมใบตองมาละ เวลาที่นึ่งออกมาแล้วนะคะ แหม่มจะไม่ใช้ทัพพี เพราะว่าเดี๋ยวใช้ทัพพีเขี่ยไปเขี่ยมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะทำให้เม็ด เม็ดข้าวเนี่ยค่ะ ไม่สวย ทำให้เม็ดหักนะคะ อันนี้มีหน้า สังขยาไข่ ตักโรยสักหน่อยนึง นี่ อ่ะ เอาอีกสักหน่อยนึง อืม นี่ค่ะ เนาะ กำลังกินเลยค่ะ นี่
ทำไม ทำไมดิ ทำไม
เออ บีบแต่แล้ว บีบแต่แล้ว บืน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 เลย บืนบืน บืน ไปได้ไหม
ไป
ไป บืน เอา ค่อยๆมา ค่อยๆมา เออ บืน เออ บืน โอ้ ไปข้างหน้าได้แล้ว โอ้โห <laughs> เออ บืนบืน โอ้ บืนบืนนะ เอา บืนบืน เอาขาลงได้ไหม เอาขาลงเป็นยังลูก โอ๊ยโอ๊ยถอยหลัง เอาหน้าทิ่มแล้ว เออ เอา เอาไปไหน เอาคันไหนดี เอาคันไหนดี เอาคันไหนต่อล่ะลูก หืม น่าขึ้นเป็นยัง ค่อยๆขึ้น อ้าว ขึ้นผิดข้างแล้ว อ้าว หน้าหายไปไหนแล้ว เอา เอ้ย ไงไง <laughs> ล้อลื่นเร็วด้วย เอาขึ้นได้ไหม เอาปีนปีนเลยเหรอลูก อ่า น้องอ่ะ ค่อยๆขึ้นใหม่ลูก ค่อยๆขึ้นมา โอ้โห ล็อก ล็อก ล็อกอีกแล้ว โอ้โอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โห <laughs> อื้อหือ ซิ่งจังเลย จ้า ตะกร้าลูก ตะกร้า น้องอ่ะขึ้นใหม่แล้ว ขึ้นใหม่ ขี่ ขี่ บื้นบื้นเร็ว บื้นบื้น บื้นบื้น ขึ้นได้เปล่า หืม ขึ้นได้ไหม อ่า เรียกเข้าไป อ่า เรียกใหญ่เลยน่ะ <laughs> อ่าฮะ จ้า รู้จักทุกคนเลยนะว่า โนอาไปไหนลูก อ้าไปไหน จ๋า โอ้ระวังล้มล้มล้ม ไม่ไปลูกไม่ขึ้นบันไดนะโนอาชอบแอบขึ้นบันไดลูกไปไปหาพี่นัทไปหาพี่นัท หาพี่นัท ฮะ ทำตาเจ้าเล่ห์อีกแล้ว อ่ะน่ะน่ะหนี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  อ่ะน่ะน่ะน่ะหนีหนีหนี ชอบให้วิ่งไล่จับอยู่เรื่อยอุ้ยไกลไกลมา เอาว้ายว้ายว้ายโนอาไกลไกล โนอาไกลมาลูก อ่ะหนูไปขี่ขี่จักรยานลูกขี่จักรยาน ขี่จักรยาน โอ้เขย่าใหญ่เลย ไงลูกไก่จ้าไก่ไก่ เออบื้นบื้น น่ะระวังหน้าที่โอ้ bye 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 น่ะ bye bye ก่อน bye bye.